ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ 29 ระยอง มารอดูกันนะครับว่าในทริปนี้บอยจะได้นอนที่นอนที่ไหนฟินๆ จะได้เจอที่เที่ยวอะไรสวยงาม และจะมีเรื่องราวอะไรระหว่างทางไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไป ลุย ก็ สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้น่าจะวันที่ 126 นะฮะใช่ 126 นะของการขี่เว็บ ทั่วประเทศไทยนะ หลังจากที่ เมื่อวานนะฮะเราก็จบจังหวัดจันทบุรีนะฮะเที่ยวอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์นะสำหรับจันทบุรีนะฮะ ก็ได้ไปหลากหลายแห่งเลยนะ เจอที่เที่ยวสวยๆ นะตอนนี้ก็เข้าสู่จังหวัดที่ 29 นะ จังหวัดระยองนะฮะมาถึงเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ ที่นอนอยู่ตรงนี้นะเป็น นี่ ธรรมชาติมาก นกจะพูดแข่งกัน ตรงนี้นะฮะเป็นบ้านของพี่สาวที่รู้จักมาหลายปีแล้วนะ ก็รู้จักผ่านการเดินทางนี่แหละฮะ จริงๆเขาจะให้นอนในบ้านด้านหลังนะเขาเตรียมที่นอนไว้ให้อย่างดีเลย แต่ว่าเราชอบกางเต็นท์นะ จะได้ดู อยู่กับธรรมชาตินะ แล้วก็ที่อยากจะอวดก็คือ บ้านพี่สาวเราเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนนะ เป็นบ้านในฝันเลยแหละ เพราะว่าโดยเฉพาะคนเมืองนะ และผมก็หนึ่งในนั้นนะ ที่เราอยากจะมีบ้านสวนนะฮะเนี่ยครับอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ธรรมชาติและ ทุเรียนนะใครเป็นแฟนทุเรียน lover บ้างฮะแล้วเขาก็ปลูกหลายอย่างนะที่นี่มีทั้งเงาะมังคุดเนี่ยฮะฝรั่งก็มีนะฮะ พูดไทยไม่ค่อยชัดนะฝรั่งที่เนี่ยยังเล็กอยู่ <laughs> ไม่ใช่คนละฝรั่งกัน ก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับบ้านสวนนะฮะแต่ว่าพี่เขาไม่ชอบออกกล้องนะ ก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วครับ เราก็เลยมานอนอยู่ที่นี่อำเภอเขาชะเมานะฮะจังหวัดระยองนะครับอยู่ติดจันทบุรีอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ขอเป็นวันชิวๆสบายๆซักผ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะขอไปนั่งคาเฟ่นะทำงานเคลียร์งานส่งไฟล์ให้คนตัดต่อนะฮะเพื่อที่จะได้ตัดต่อมาให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่น้ำตกเขาชะเมาอยู่ใกล้ๆนี่แหละฮะประมาณ 1-2 กิโลเมตรนะมาดูกันว่าช่วงนี้นะฮะกลางเดือนมีนาเนี่ยน้ำตกจะมากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนอื่นขอไปนั่งทำงานที่คาเฟ่ก่อนฮะส่งไฟล์ก่อน ตามนั้นครับทุกคนนี่แหละฮะการเดินทางทำให้เราได้รู้จักผู้คนเยอะแยะมากมาย มาฮะกินกาแฟนี่อยู่ตรงข้ามสถานีอำเภอ เอาจ่ายตังค์นะฮะไม่เอาฟรีนะ <laughs> เดี๋ยวหลบมุมมาตรงนี้ก่อนดีกว่าหลบมุมลูกค้าเรานั่งนาน เอาเอสเปรสโซ่เย็นหวาน 25%
25% นะ
แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ขอนอกใจเนสกาแฟนิดนึงนะวันนี้เรามาอัดสนับสนุนกับคนกันเอง ปกติกินแต่เนสกาแฟฮะแล้วเรานั่งร้านเขานานด้วยฮะ พี่ก็รู้จักกันครับผม
ตามสบายค่ะ
ครับพี่ ชอบความเป็นแบบ feel ต่างจังหวัดนะฮะเขาชะเมาก็เป็นอำเภอเล็กๆนะฮะของจังหวัดระยองนะฮะที่แบบดูดิบ้านแต่ละหลังนี่คือเขาจะให้มีความกลมกลืนกับธรรมชาตินะถึงแม้ว่าอยู่ติดถนนใหญ่นะฮะ ก็สักวันเราจะได้มีบ้านอยู่กับธรรมชาติบ้างนะหวังว่าอย่างนั้น จริงๆก็มีซื้อไว้แล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีปัญญาจะทำ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงขอเคลียร์งานนะแป๊บหนึ่งนะครับสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวพาไปเดินดูน้ำตก เขาชะเมานะที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาซึ่งจะเป็นลำดับที่ 48 นะในการเก็บตราประทับอุทยานของบอลนะไปดูกันว่าน้ำตกจะสวยมากแค่ไหนอุทยานจะร่มรื่นลานกางเต็นท์จะฟินขนาดไหนนะเผื่อใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ครับผมแต่ก่อนอื่นขอทำงานก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้บ่าย 3:30แล้วนะเคลียร์งานกันทั้งวันนะ อยู่กันที่ร้านคาเฟ่นี่แหละฮะกาแฟบ้านกระต่ายนะอยู่หน้าศูนย์ราชการเขาชะเมาโอเคครับพี่มาถ่ายรูปเดี๋ยวจากนี้ไปนะเราก็ไปทำภารกิจของเราต่อนะก็คือการเก็บตราประทับอุทยานนะลำดับที่ 48 คือจำไม่เคยได้นะเรื่องวันเรื่องจังหวัดเนี่ยฮะแบบเที่ยวเยอะจัดจนลืมนะน่าจะ 48 แหละไม่ 48 ก็ 47เดี๋ยวไปดูกันด้วยนะว่าอุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะน้ำตกเขาจะสวยแค่ไหนนะครับแต่หลักๆของเราก็คือไปเก็บตราประทับอุทยานไปฮะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ไปลุยกันต่อ เนี่ยมีบล็อกแบบนี้มันดีนะทุกคนเพราะว่าฝนตกอะไรเงี้ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องเปียกอะไรเงี้ยพวกโน้ตบุ๊กพวกกล้องอะไรที่มีค่าเนี้ยเราก็เก็บไว้ในนี้ได้เลยมันก็จะช่วยได้ อ่ะมาฮะถ่ายรูป อ่ะ ไปฮะได้เวลาไปสำรวจธรรมชาติ น้ำตกนะอยู่ห่างใจกลางอำเภอไป10 กิโลโอ้ตอนแรกนึกว่าอยู่ใกล้ๆ <laughs> ไปฮะลุย สวัสดีครับ มาเที่ยวน้ำตกแล้วก็มาประทับตาอุทยานพี่ตรงนี้นะ
ลาก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
เวลาจะหมดแล้วครับ
อ๋อผมแค่มาดูนิดหน่อยแล้วไม่ได้มาเที่ยวไม่ได้มานั่งชิลอะไรเยอะฮะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
อยากมาดูพวกลานกางเต็นท์ด้วยอะไรเงี้ยฮะพอดี
อ๋อค่ะ
ผมเที่ยวอุทยาน155แห่งอันนี้แห่งที่48แล้ว
อ๋อค่ะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าอุทยานแต่ละแห่งกางเต็นท์ตรงไหนเป็นยังไงสวยไหมมีน้ำตกมีภูเขาหรือมีทะเลหมอกประมาณนี้ฮะ
ค่ะมีแจ้งเวลาก่อนเผื่อไม่อยากเข้า
อ๋อฮะ 4 โมงนะ4 โมงก็คือ ก็ จะปิดเนาะปกติฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าด้านในอ่ะมันมืดแต่เรามองอย่างเงี้ยสว่างแต่ด้านในอ่ะในป่า
อ๋อ เป็นป่านะ
ค่ะอันตราย
น้ำตกมีกี่ชั้นครับพี่
ตอนนี้เปิดให้เที่ยว7 ชั้นแต่เล่นทั้งหมด 8 ชั้น
7 ชั้น อ๋อโอเคชั้นหนึ่งนี่จากตรงนี้เดินไปไกลไหมครับพี่
จากตรงนี้เหรอคะ
หมายถึงจากที่จุดจอดรถก็ได้ฮะ
จอดรถ300
อ๋อ350 เมตรไม่ไกลนะฮะ แต่ตอนนี้น้ำเหมือนไม่ค่อยมีหรือเปล่าครับเพราะว่ามันหน้าร้อนหน้าแล้งนะอ๋อโอเคผมก็ไปดูคร่าวๆนะขอไปดูโรงลานกลางเต็นท์หน่อย <laughs> อ๋อโอ้ยใช่ลืมคุยเพลินได้ตาแล้วจะไปละ
ค่าบริการก่อนนะคะ
เท่าไหร่ครับผม
60 บาท
มาดูกันนะฮะคือตอนนี้บ่าย 3:30แล้วนะทุกคนเจ้าหน้าที่เขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเรานะเพราะว่า เขาแจ้งมาว่าข้างในเนี่ยก็คือเป็นป่าทึบมืดนะฮะกลัวเราจะเดินไปไกลๆเพราะว่าที่เนี่ยมีถึง7ชั้นนะที่เปิดให้ท่องเที่ยวนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวลานกางเต็นท์อยู่ไหนวะ ไปจอดรถก่อนไปจอดรถก่อน ครับก็ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะฮะเป็นจุดจอดรถซึ่งในอุทยานก็ร่มรื่นอย่างที่เห็นนะฮะดูเป็นระเบียบนะก็มีร้านกาแฟนะฮะแล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการมีลาบน้ำตกนะฮะกาแฟสดห้องน้ำนะครับสะดวกสบายนะฮะแล้วก็ลานกางเต็นท์ก็อยู่ใต้เงาต้นไม้นะฮะแล้วก็สนามหญ้าก็เนี่ยฮะเรียบเลยตรงนี้นะฮะก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับบางจุดก็มีศาลานะฮะถ้านักท่องเที่ยวไม่เยอะฝนตกเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ใจดีให้กางใน ศาลาอยู่แล้วนะเพราะบอลเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ถ้าหน้าฝนเราจะพยายามนอนในอุทยานที่แบบมีศาลานะครับเราจะได้หลบฝนด้วย เนี่ยฮะตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะแล้วก็น้ำตกทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นฮะเดินไปนิดเดียวก็จะถึงทางเข้าแล้วไปฮะเดินจากตรงนี้ไปประมาณ 350-400 เมตรนะฮะไปดูน้ำตกชั้นแรกกันว่าจะสวยแค่ไหนนะตามมาเลย ตรงนู้นนะฮะก็จะมีป้ายบอกน้ำตกทั้ง 7 ชั้นนะฮะพร้อมกับรูปนะฮะบรรยายนะฮะว่าในแต่ละชั้นเนี่ยฮะระยะทางเดินไกลแค่ไหนนะแล้วมีอะไรบ้างนะครับอย่างชั้นแรกนะฮะน้ำตกวังหนึ่งนะครับเดินไปแค่340 เมตรนะฮะแล้วถัดไปอีกหน่อยนึงนะครับก็ จะเป็นวังมัจฉาปลาเยอะมากนะจากรูปนะฮะแล้วชั้นที่4เนี่ยชั้นที่3ก็จะเป็นวังมรกตนะน้ำสีเขียวมรกตคือสวยมากนะก็เดินไปอีกประมาณ 600-700 เมตรแต่ชั้นที่สูงที่สุดนะฮะเดินไป 1,660 เมตรเลยทีเดียวไปกลับก็3กิโลกว่านั่นก็คือน้ำตก6สายนะสวยงามมากนะครับแต่ว่าช่วงนี้น้ำก็อาจจะไม่ค่อยมีแล้วอย่างเราก็ต้องรักษาตามกฎระเบียบนะเจ้าหน้าที่ก็เป็นกังวลใจเพราะเรามาสายแล้วตอนนี้ใกล้จะ4 โมงเย็นดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะเดินไปลึกนะฮะเต็มที่ก็ชั้น1ชั้น2นะครับแล้วกลับไปเจ้าหน้าที่เขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงแต่ถ้าใครอยากจะไปให้ถึงชั้น7นะฮะที่สวยที่สุดนะแนะนำมาช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือช่วงที่มีน้ำนะแล้วมาเร็วๆหน่อยนะฮะก็เดินไปเรื่อยๆไปกลับ3กิโลจะได้ฟินกับน้ำตกอ่ะตามนี้ฮะ ไปดูกัน น้ำยังไหลอยู่นะแต่ไหลแบบกระปิดกระปิดนะ มีศาลเจ้าด้วยนะ ก็ควรจะแวะไหว้สักการะสักหน่อยนะเราก็มาเที่ยวตามป่าตามเขาแบบนี้เราก็ต้องเคารพเจ้าที่เจ้าทางนะ สะพานข้ามลำน้ำถ้ามาในช่วงน้ำเยอะๆผมว่าโคตรสวยอ่ะเนี่ยหิน ลดหลั่นกันไปนะ แต่ละชั้น โอ้โหทุกคนไอเราก็นึกว่าตั้งแต่ทางเข้ามานะที่มีป้ายที่เป็นรูปงัวกระทิงนะฮะเดินมานะฮะผ่าน ทางสะพานที่แบบข้ามแม่น้ำนะฮะข้ามลำธารแล้วก็มีศาลเจ้าพ่ออยู่นะฮะแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงเนี่ยฮะมีห้องน้ำมีศาลาให้นั่งพักสะดวกนะมีเก้าอี้ให้นั่งพักติดชิดลำธารแล้วเป็นโขดหินที่ดูสวยงามนะฮะแล้วก็จะมาเจอป้ายน้ำตกจากต้นทางเนี่ยมาถึงตรงนั้นเนี่ยประมาณสัก150 เมตรนะทุกคนแต่ว่าปรากฏว่าเขานับ350จริงๆเขานับจากตรงเนี้ยเมื่อกี้นะเราเดินผ่านป้ายน้ำตกเขาชะเมามานะต้องนับตรงนั้นนะ คือแต่โอเคตอนนี้ใกล้4 โมงแล้วเหลืออีกประมาณสัก10 นาทีจะ4 โมงเจ้าหน้าที่เขาก็อารมณ์อร่วยให้นะเราก็ยืนยันว่าจะไปแค่ชั้นหนึ่งนะไม่ไปไกล มาแล้วขอไปถ่ายรูปเช็คอินหน่อยนะกับน้ำตกชั้นที่1วังหนึ่ง340 เมตร อ่ะเพราะว่า มันยังไม่ทันมืดนะ ก็เจ้าหน้าที่เขาอนุโลมให้เพราะยังไม่4 โมงคือเขาเผื่อไว้แล้วนะฮะ ว่า4 โมงถึง5 โมงเนี่ยมันยังมีแสงอยู่ ฉะนั้นเขาก็จะขอปิด4 โมง เพื่อให้แบบบางช่วงให้คน ทยอยเดินกลับ แต่ว่ามัน350 เมตรไง มันก็ไม่ไกล แต่ว่าเดินไปพูดไปแบบนี้มันเหนื่อยเอาเป็นว่าไปเจอกันน้ำตกทีเดียวเลยแล้วกัน ลุยโอ้ยทุกคนดูดิ ความสมบูรณ์ของต้นไม้ผืนป่านะนี่ ต้นยางกล่องมีชื่อบอกอยู่ โอ้โห สวยงามมาก ตอนนี้เราพยายามทำเวลา เราไม่ได้กังวลเรื่องความมืดนะ เพราะว่า ไปแค่ชั้นหนึ่งเนี่ย340 เมตรเนี่ยกลับเนี่ยยังไงก่อน5 โมงเย็นแน่นอนยังไม่มืด แต่ว่า เราก็จะ ทำตามกฎ นะเราก็ต้องทำตามกฎให้เจ้าหน้าที่เขาสบายใจเพราะเราบอกแล้วว่าเราจะแค่เข้ามาแป๊บเดียว ถ่ายรูป ให้มาได้เช็คอินว่าเราได้เห็นละ ชั้นหนึ่ง <laughs> เที่ยวแบบบอลพาเที่ยวนะทุกคน อย่าเอาความสวยอย่าเอาความเลิศเลออลังการมากเพราะว่าสไตล์บอลพาเที่ยวเนี่ย คือไปทั่วทุกที่ ฉะนั้นบางที่ก็อาจจะไม่สวย แต่เรามาเพื่อ เราอยากให้คุณได้เห็นว่าแต่ละที่มันประมาณไหนคร่าวๆนะแล้วที่เหลือถ้าคุณผ่านไปผ่านมาคุณมาเอง หรือว่าถ้าคุณอยากรู้เห็นสวยจริงๆคุณไปดูในอินเทอร์เน็ต มีคนมาถ่ายไว้เยอะแยะ เนี่ย จินตนาการดูถ้ามีน้ำนะ เนี่ย น่าจะสวยอะ โอ้ทางก็ชันใช้ได้นะเว้ย อารมณ์ประมาณเดินไปบ่นไปแล้วชั่วโมงนี้ แล้วบอกเหนื่อยเมื่อกี้หัวสั่น ตามนั้น น้ำแห้งมากเลยนะทุกคน ระหว่างทางคือน้ำไหลน้อยมาก ตอนนี้คือมันจะ เข้าสู่ช่วงปลายเดือนมีนาแล้วนะ ซึ่งก็ เป็นกับทุกที่ฮะภาคเหนือภาคอีสานตะวันออก ยกเว้นภาคใต้นะภาคใต้มีน้ำแทบตลอดทั้งปีเลยนะเพราะภาคใต้ฝนตกตลอด อ่ะ นี่ครับทุกคน ชั้นหนึ่ง ชื่อว่า น้ำตกวังหนึ่งนะ ก็จะเป็น น้ำเริ่มขังแล้วนะฮะทุกคนมีน้ำไหลเอื่อยๆเนี่ยไหลมาจากซอกหินนะครับถ้าหากช่วงที่มีน้ำไหลตลอดจินตนาการได้เลยไปนั่งตรงนั้นนะผมว่าฟินมากหรือว่ามานั่งตรงโขดหินแถวนี้นะก็สวยทีเดียวนะครับทุกคน ประมาณนี้เย่ภารกิจสำเร็จถือว่าออกมาออกกำลังกาย วู้ประมาณนี้ฮะ ส่วนชั้น2ชั้น3ชั้น4นะแล้วก็ชั้นที่สวยที่สุดก็คือชั้น6นะฮะ ก็คือเป็นน้ำตก6แถวก็ดูเอาในรูปแล้วกันนะใครผ่านไปผ่านมาเขาชะเมาหรือว่าเส้นทางนี้นะก็แวะมาเที่ยวได้มานอนค้างแรมบรรยากาศที่นอนกลางเต็นท์ก็ฟินนะมีน้ำตกให้เล่น แต่ตอนนี้เหนื่อย <laughs> ไปฮะกลับไปเจอกันที่รถแล้วก็กลับเข้าบ้านวันนี้ก็จะเป็นแบบ วันชิวๆนะเราพักผ่อนทำงานเคลียร์งานซักผ้า ก็ให้มาได้ดูชิวๆเป็นหลักของเราก็คือ มาประทับตาอุทยานแล้วให้ทุกคนได้เห็นคร่าวๆไปฮะกลับ วู้ ขอให้เดินทางโดย สวัสดิภาพ นะก็ประมาณนี้นะฮะกับวันที่126ของการเดินทางทั่วประเทศไทยนะครับก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปมากน้อยก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่จังหวะของความอยากของเวลานะแล้วก็ของพื้นที่แต่ละแห่งที่เราไปนะฮะแต่อย่างน้อยนะฮะไม่ว่าจะ ประสบการณ์จะมากจะน้อยพื้นที่จะสวยไม่สวยนะฮะบอลจะได้เจาะลึกหรือเปล่านะฮะมันก็คือประสบการณ์ที่เราได้ออกมาสัมผัสด้วยตัวเองนะก็ฝากไว้นะฮะอย่างน้อยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวนะฮะมาไม่มานั่นแล้วแต่อีกเรื่องนึงแต่ถ้ามีเวลาก็ลองแวะมาดูนะทุกอุทยานทุกที่สวยงามนะครับแล้วก็เน้นรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะพวกขยะตามนี้ฮะเดี๋ยวกลับไปที่รถแล้วก็เราก็กลับบ้านนะฮะไปนั่งคุยนั่งกินข้าวกับพวกพี่ๆเขานะพี่ๆเขาก็ไม่ค่อยสะดวกจะออกกล้องเท่าไหร่นะเราก็เข้าใจได้นะตามนี้แล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะวันที่127ของการเดินทางบอกได้เลยพรุ่งนี้มันแน่นอนเราจะหวดกันเต็มพิกัดนะส่วนจะไปที่ไหนของจังหวัดระยองพรุ่งนี้มันแน่นอนไว้ไปกันวันนี้บ๊ายบายสวัสดี